เบิ่งเด้อมื้อนี้ขออภัยนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อมันถ่ายยากอีหลีมื้อนี้ ย่างไปมันก็พู้นน่ะผมเบิ่งติล่ะจมไปในเครื่อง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 แข่งงัวน่ะ ผู้นี้ก็ย่างกัน ตลาด โอ้ยไปทางทิศตะวันตกก่อน โอ้ขอตัวเรื่องงามแล้วเว้ย ของไผวะตัวนี้วะ ของเพิ่นนี่เปล่าวะ <laughs> ยายน่ะใส่เกือบแตะมามันคักว่าว่าแต่นี่จม ตัวนี้ จักของผู้ใดวะ เอ้า ถือไสตัวได้หาพะน่ะ นี่บ่ ตัวเดียวเพื่อผูหน่อย
ตัวผู้ตัวหน่อย
พ่อไปเลี้ยงเนาะ
เออ
ไปขุนดีๆเนาะ
แม่น
โอ้ยเบิ่งทีละงัวหาพันหาแม่มันขายไปแล้ว
ยัง
แม่มันเท่าใด
แม่มันจะได้ต้องเบิดแม่ลูกหมื่นหาปัญหานี่
หมื่นห้าพันหาแม่มันหมื่นเดียวตีเป็นโค้ง ตีเป็นโค้งไปเหลือเท่าเดียว ใส่เบิ่งใบมันคือลายแท้
มันหลายแล้ว
โอ้ยรวยตัวนี้ รวยตัวเอาเบอร์มาใส่แล้วหมื่นห้าพันห้าเนี่ยเบอร์มากันเร็ว เบอร์มาใส่แล้วเบอร์เบอร์เบอร์เอาเลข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 
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์สองศูนย์
ศูนย์สองศูนย์
สามสอง
สามสอง
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง จบห้าพันขายเนาะ
แมน
เออห้าพันขายหมื่นห้า เพิ่นหอมาต่อให้เรียบร้อยพี่น้องครับต้นของไผ่ว่า งามๆนะ แสดงว่ามามื้อเช้าเนาะบ่เปื้อนเนาะ โอ้ย ยายได้ยังเจ้านั่นย่างยากคักมื้อนี้ <laughs> อุ๊ยจบจบ ดิ่ง หมื่นห้าเมื่อกี้มันต่อให้ห้อย นี่เอามามื้อเช้าอีกครับ โอ้มีหลายตัวอยู่เด้อนี่หนึ่งสองสามสี่ตัวพ่วงหนึ่งเลย มามื้อเช้าแท้แม่นบ่
มาเช้านี้
ทีมงานเครื่องในที่นี่แม่นบ่
จังไดพญายวีบ่
มาบ่หมอน่ะมาบ่
หมอหมออะไร
หมอโอหมอโอมาบ่บ่โอบ่ได้มา
บ่บ่
บ่เห็น
ติดวนมาอยู่บ่พญายหน่อยมาอยู่
แม่นบ่ โคมนี่หลายปานใดเอาเขาเบิ่งพอกันเบิ่งอยู่ต่อเลยมาต่อเลย
ตัวนี้ขายเพิ่นแล้วเนี่ยขายพญายแล้ว
โอ้ ขายพ่อใหญ่เรียบร้อยแล้วเท่าใด
ยังตัวนี้ขายหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนี่ย
แม่มันเจ็ดลูกมันลูกมันเอาเท่าใด
หกพัน ซื้อจากบาท สองพันไปขาย ก็ขาย
เออต่อลงคัก ดึงออกมาดีๆเบิ่งพ่อใหญ่ มันออกมาละลูกเอ้าเพิ่นนี่เอ้า โอ้ หลายปานใดแฟนซีนี่อ้าย จักพัน
ห้าพันเจ็ด
ส่งนั่นล่ะพี่น้อง
ได้แล้วผมบอก
ถ่ายขึ้นทางแต่ว่ามื้อนี้ผมโอ้ย <laughs> บ่ไปดอก เดี๋ยวมันจะจูบจูบไอ้รองเท้า <laughs> เอา
แม่นครับ
เอาตัวนี้มึงจะบาทตัวนี้เอา ห้องเมื่อกี้เวียด
วัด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 เจียวเงินเจียวหาพัน
ห้าพันหมื่นห้าเนาะ
หมื่น
หมื่นห้าเด้อ อีหน่อยเท่าใดเอา
ราคาเดียวกัน
ซ้ำกันนะ
เป็นงัวเลี้ยงบ่เป็นงัวเนื้อ
เป็นงัวขุนสายเนื้อสายเลี้ยงอีเล่อะไรไปอีเล่
ที่นี่ของเพิ่น
โอ้ของเพิ่นเนาะของเพิ่นของเฮานะ เอาทายยากแห้งพี่น้องขออภัยพี่น้องนิดนึงเด้อวันนี้บ่แม่นนะผมผมผมว่าเล่นเนี่ยมันมันเข้าบ่ได้เลยเห็นบ่ เบิ่งที่มันย่างเข้าไปก็จมบุบบุบบุบอยู่น่ะ ตัวละห้าหมื่นหมื่นห้าเนาะ
หมื่นห้า
หมื่นห้าตัวนั้นขายไปแล้ว
แม่มันขายแล้ว
เอาเหล็กมาใส่ก่อนให้ผม
เลข
เบอร์เบอร์
เที่ยวบ้าน
เรียกอยู่ไปพ่อใหญ่เด้
เบอร์โทรบ่มีเบอร์โทรบ่ใหญ่
เออ
บ่มีจักเทื่อ
บ่มีจักเทื่อ
จำบ่ได้มันบ่มี
จำบ่ได้ งัวเขาเลี้ยงแล้วตัวนี้งัวขุนของไผวะเนี่ยว่าของม็อบ เต้ยเปล่าวะ ของโตไม่กี่โตมันนี่เฮ้ยมัน ตัวเดียว
สามครับ
ฮะ
สามตัวครับ
มามาทั้งที เบิ่งทีละบวกโอ้ย ทาย ให้เราเบิ่งก่อนหน้าพ่อใหญ่ขุนเราคือยังบ่พัฒนาเนาะเอาหินมาใส่จักรถหนึ่งก็ได้หัวมันเป็นทุกปีมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
เอาหินมากองหนึ่ง
มองนี้มองมันมองมันต่ำสุดแล้วทั้งนั้นครับ
เนี่ยผมสิบอกนะผมแนะนำเอาหินลูกรังมาใส่จักตัวหนึ่งเนี่ยแล้วมันสิแข็งขึ้นเห็นบ่
แม่นครับมันยังสิบ่เลิกลงกว่านี้ครับ
เบิ่งทีละมัน มันสิบ่ลึกลงขนาดหนึ่งอุ้ย เสียพื้นที่อีกเอาจักบาทอีสานหน่อยตัวนี้
นี่เปิดไว้หมื่นห้าพัน
เอาแม่สาวเด้ออยู่ข้างๆกันเมื่อกี้ทีมงานเครื่องในเมื่อกี้ครับผมตัวนี้หมื่นหมื่นห้าพันห้า แต่ทีมงานตัวนี้โพสีเนาะ
ครับผมโพสีสุวรรณครับ
ทายงัวจะหูหูหดในห้อยไปนะพี่น้องโมจังหวัดจังหวัดอำเภอใดยาวคือตู้รถไฟนี่หมื่นห้าพันห้า
ปีน้อยๆ
อายุปีกว่าๆแม่พันธุ์แม่บอกได้ น้ำล่างบ่ขาดเครื่องได้หางยาวเด้อพี่น้องครับ เอาต้นโตแข้งขาหัวล้นหลุนหัวธรรมชาติเนาะ <coughs> มือหนาพันหนานี่ต้นนี้อีดำแล้วมันไหน
แม่นี่เปิดไว้หมื่นสองพัน
ใส่ลูกมันอยู่ใส่
ตัวนี้มันแม่กับลูกมันมีแต่แยกมากครับมีงัวดำแล้วก็งัวโบด ต้นก็แยกลูกแล้วก็แยกแม่
อีอีอีนี่
อีนี่เปิดไว้หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทอีโบดหลายมันไหน
โบดเปิดไว้สามพันห้าร้อยบาท
สาย
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
หมื่นสามพันห้าร้อยบาท มีสามตัวได้พี่น้องทีมงานโพสี แต่ทายยากนิดนึงพี่น้องนะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอาเบอร์มาใส่อ้ายก่อนเร็ว
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสองจุ่ม
เจ็ดศูนย์สอง
เจ็ดศูนย์สอง
เก้าห้าเจ็ดเจ็ดครับ
เก้าห้าเจ็ดเจ็ด ไปทวนเบิ่งกับพี่น้องมันหลายตอนในมื้อนี้
แง่มยากครับมื้อนี้มันลุบเครื่องนึงพุ่น ว่าอยู่ในที่ต้มเบิ่งยากก็เหลือ
โอ้ ปัดกับบ่ได้เนาะ
มุนเมิด
ตัวนี้หมื่นตัวนี้พ่อไปเลี้ยงอยู่ต้นโตตัวนี้
แม่นครับอันนี้ครับแบบเลี้ยงผู้ใดมักเลี้ยงไว้รอผสมได้เลย
มักเลี้ยงเด้อ
รอได้เลย
เบิ่งที่แล้วมันยาว ลำตัวเป็นสี่สี่เหลี่ยมพื้นผาเด้อผมสิบอก มันเป็นงัวสายพัฒนา งัวจะเป็นพื้นผาเห็นบ่ แล้วสูงได้เลยล่ะนี่ลูกมามันลูกมันยาวไว้ลูกมามันก็ยาวตามแม่มันเด้ เออ
ใส่เลือกใส่กวางเลยเลย
ได้ตัวนี้เห็นบ่ มือหน้าพัฒนาอยู่ในเกียนนั่น
น้อย
เบิ่งทีละเสียพื้นที่เลยโอ้ย
มีเมิด แต่งัวยำงัวมันบ่มักกับน้ำปานใดเนาะ
โอ้ย ไตต้นว่ะ หรือควายมันเกือกนอนพุ่นแล้ว
แม่น
เบิ่งยางพี่น้องโทรเอาไปเบอร์เมื่อกี้มาจากโพธิ์ศรี โพธิ์ศรีสุวรรณตัวนี้ พ่อใหญ่ปลาบ่มีเบอร์หูอยู่จักของเจ้าหลายปานใด ของเจ้าหลายปานใด
สองห้า
คือสิฮ้องแพงแต่สองห้า
บ่แพงเลยสองหมื่นสองพันห้าบ่สองหมื่นห้าพัน
บ่แม่นสองห้าบ่หมื่นสองห้าบ่
สองหมื่นสองพันห้า
<laughs>
เอ้ยบ่
บันพ่อใหญ่ป้าบันสวนไฟบ่มีเบอร์จักเทื่อ
งามแฮงเนาะพุ่นน่ะ
ประมาณนี้ครับช่วงนี้
งามอีหลีบ่แม่นเนาะ
เขาก็อ่านเป็นเนื้อหมดแล้วสิงามปานใดเขาก็ใส่เนื้อหมดแล้วเนาะ
ว่าเนื้อ
พร้อมใส่เนื้อหมด แม่มันหูเลยนี่
กันมันเป็นแบบนี้
อุ้ย นั่นเห็นบ่ล่ะ
พุ่นน่ะ
ฮะ
กันมันเป็นแบบนี้ใจจะหูว่าเพิ่น
ก็ ยิ้มมันยิ้มมันหน่อยๆนมมันบ่มี คนดูดน่ะเบิ่งง่ายๆตัว โอ้มันนมมันย่านบ่นั่นเจ้าว่าเอาง้อสองปีกว่าแล้ว นั่น นมมันเหี่ยวๆนั่น ลองให้มาง่วงลองให้งัวมีมี มีลูกนมมันย่านแต่งเลียงนี่ได้แม่นบ่ เอาพ่อถือบ่
โอ้มันเลยดิ
แม่น
โอ้ เฮ้ย
เอาตำราวางใส่ในผู้เฒ่าเขาผู้เฒ่าผู้แก่เขาว่ามา จิ้มมันก็บ่เคยได้ถือเซิงแม่นบ่นั่น นมมันก็เหี่ยวๆลองให้ผู้เฒ่าติล่ะนมย่านติงเสียงอยู่นอกพอว่าถือบ่
แม่น
เออถ่ายงัววิธีเทคนิคอย่าว่ากันเด้อพี่น้องครับ
หัวหน้าเอ้ยในหัวมันยังดีโต
แต่ว่าเนื้อเนี่ยพี่น้องอ่าน หมื่นแปดขายบ่หมื่นแปดขายบ่
นั่น บ่ขายแล้ว
<laughs> ต่อยเลย
เอาทั้งงามทั้งสวย
เออบ่ขายเลยบ่เป็นหยังนะผู้ใหญ่ป้ามาสู่ใหม่เด้อ มาสู่ใหม่ทีมบันสวนสวนฝ่าย ทีมงานผู้ใหญ่ป้าบันสวนฝ่าย
ไอ้หัวหน้าไปงัวในเฮือนให้ดอกจักมันประมาณมัน มันสิถึง แปดเดือนเก้าเดือนแล้วคือบ่ติดที่
บ่ออกจักเทื่อ
ฮะ
ก็ให้เขามาจกติล่ะต้นตาเช้า
เขาไปจก เบิ่งมันสิบ่รู้ลูก
ก็
แพทย์แม่ย่านมันมาแน่เด้ แล้วคน
แม่โค้งนี่ก็สิประมาณหมื่นกลางๆเนาะ อุ้ยลูกมันงามว่ะไปแล้วเว้ย แม่ลูก ใส่เท่าสองหมื่นสามไปขายไปแล้วบ่
ยังบ่ทันได้ขายห้องสองหมื่นสาม
โอ้โอ้โอ้สองหมื่นสาม เอาได้อีกคลิปหนึ่งพอดีพี่น้องสองหมื่นสามยาวตู้รถไฟแม่เป็นสี บดนิดนึง โอ้เครื่องดำปื้อๆเห็นบ่ง่วงง่วงบดเครื่องมันสีดำแม่นบ่ หน้าดำขาดำเครื่องดำจิ้มก็ดำท้องยังดำครับนี่เลย ออกลูกมาเอ้ยหนุ่มมันคือบ่ค่อยแดงว่ะ เอาไปได้เลยยังยังไอ้ เดี๋ยวเด้อ อย่างนี้แล้วเว้ยเดี๋ยว สองหมื่นสามแล้วตัวนี้ครับเดี๋ยวสิไปเอาเบอร์ให้ ลูกประมาณเจ็ดเดือนแปดเอ้ยปีกว่าแล้วว่ามันใหญ่ สองหมื่นสาม โอ้ยังไม่พูดเลยเว้ย พ่อเอาบ่สองหมื่นสาม พ่อเอาบ่สองหมื่นสาม แม่ลูกสองหมื่นสามเขาห้องไว้ ผมว่าพ่ออยู่ไหนเนาะ บ่ลูก ลูกมันได้อยู่ไหนผมว่า ฮะ เขาห้องไว้ต่อมั้งเขาทำห้องเขา เขาว่าท่านเดี๋ยว บอกผ่านได้นี่ ประมาณโว้ย เบิ่งที่ไหนมัน
มันดูดหายกว่าคนดึงไว้
เอาเบิ่ง มันดึงผมมือสิลมอุ้ย หนีกันไปอุ้ย
ยางเร็วๆก็ยางไปเลยสั่น
แม่นบ่เอาขอยินถ่ายรูปเออแม่นบ่สูตรมันเนาะ โอ้ยตายห่าเลยว่าถ่ายก็ถ่ายยากแห้ง ต้องไผมันจะเนาะ มีควายสองตัว ของไอวิทของเอลิเอลิทวิท โอ้ย <laughs> ถ่ายยาก
มาพูดไทยไปเก็บ
เฮ้ย
สองเก็บ โทรศัพท์มา
หนีก่อนหนีก่อน เออ โอ้ตัวนี้ก็ขายหมดแล้วเว้ย จุ่มรถจุ่มจุ่มควายนี่ขายไปแล้วครับ ฉีดสีเรียบร้อย
สุกก็ว่าสุกให้ แล้วกันแล้วบ่จอยมันรุดกัน เก่งหลาย
โอ้มันฉลาดเนาะมันเอามันเอาลิขิตเขียนเนาะบ่บ่หลุดเนาะ แต่ก่อนมันเอาเมจิกแต้ม โอ้ชอยเวียดนามมันหลุดหลุดไป เมจิกมันอยู่ดน เฮด ตัวเฮด เฮด เฮดเอ
ฮะ มาไหม
บ่เด้
มันซื้ออะไรมาไหนตัวนี้ มันซื้ออะไรมาไหน
สามหมื่นหก
โอ้
สองโซ่นี่
โอ้ตัวไหนตัวนั้นอีกตัวนึง สามหมื่นหกตัวละหมื่นกว่า
สองหมื่นห้าร้อยไปช่างมันมาต่อ
สามหมื่นหก ตัวนี้เหลืออะไรมาไหนตัวนี้
ตัวนี้มันสามพันสองพันมันให้เรียนในหัวไปยังให้ได้สองหมื่น
เขายังเช่าเท่าไหร่
พอเอาสี่พันหา
สองหลักสอง สองหมื่นสี่พันอ่ะ อุ้ยอุ้ย เบิ่งมันจะให้จังไหนโอ้มันจับเก่งเนาะมันเอาอยู่เนาะ โต้บ้านมันเอาอยู่บ่โต้เถียวบ่
บ่แล้วไม่ยิง
ยิ่งไปยังมันเลยตัวนี้สองหมื่นเท่าไหร่ก็
แล้วสองหมื่นสี่พันหา
เอาเบอร์มาใส่แล้วจะลง เฟซบุ๊กให้ ศูนย์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งแปดหนึ่ง
หนึ่งแปดหนึ่ง
เก้าสี่สองสาม
เก้าสี่สองสาม มันซื้อเต็มคอกแล้วไปเบิ่งในคอก นี่ว่าพี่น้องมันซื้อเต็มคอสามสามหมื่นเท่าไหร่ก็
สามหมื่นหก
สามหมื่นหกก็ตัวละหมื่นสาม
ตัวละ
ตัวนี้ตัวนี้เลยตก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 รถบ่มีตั๋วไป
สามหมื่นหก
เนาะ โอ้หมื่นแปด กะทายพี่น้องเบิ่งเหลือตัวเดียวก็รอแล้วมาสาม ผมหูมันดีตัวหมอนี่ไปเจอทุกสนามน่ะอุบลก็เจอไปเจออยู่ยโสก็เจอ มันก็ซื้อดีแต่มันซื้อถึก <laughs> ซื้อถึกถ้ามันต่อมันซื้อได้ไหน
เอ้ยยังไปให้เล่นในหัวพี่สิ โอ้โหตัวจะตายมัน
เล่บักใจของเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าก็ดีเด้ถ้าบ่มีพวกมันมาซื้อให้เฮาให้ลำบากเนาะ อย่างสิคนไทยคนไทยบ่ค่อยซื้อกันนะควายบ่กินควายเออมันดีอย่างหนึงพี่น้อง เพราะว่าไทยบ่กินควายพี่น้องโอ้ยสิไปทางนี้ของ ของผู้ใหญ่ลี่แห่งคักแห่งหลายคัก วันหนึ่งมาเถอะ
ว่านี่นี่ไปขายยา
โอ้ ถืออีหยังเขานี่เนาะ
อยู่กันที่สุดเบิ่ง
คิว เป็นนักมวยคิวแตกเนาะไอ้น่ะสิ้นใจไปเดี๋ยวนี้
บ่อยากเห็นไป
ของผู้ใหญ่ลี่ที่นี่
กล้วยตัวนี้มัน
ฟ้าแฝดบ่วะ ผู้ใหญ่ฟ้าแฝดบ่ตัวนี้
บ่ครับ
ใส่ลูกลูกแม่
มันบ่ได้หรอกล่ะกันกันข่อยขายแล้ว เจ็ดพันก็ข่อยก็ขายให้มัน
พ่อใหญ่ลีครับพ่อใหญ่ลีทีมงานนั่งอยู่เนี่ย
เอาสี่ไปเอาเก้าพันไปเอาไป ไปข่อยเหลือตัวเจ้า เออเก้าพันเอาไปเลี้ยงไป
ตัวนี้งามอยู่ลูกนี่เด้ยถ่ายเบิ่งกันเด้อ โอ้ตัวนี้ยังงามเว้ย ตัวนี้ลูกบะเคฟสามหนึ่ง
ไปเก้าพันข่อยกันแจ้ขาย
ลูกแม่ลูกแม่ตัวนี้เอ้า พ่อของงามแล้วเว้ย พ่อใหญ่ แม่ลูกตัวไหนตัวนี้ ต้องไป ป้าตัวนี้สวยว่ะ ตัวนี้ที่ให้ประมาณ สองหมื่นปลายกว่าครับ ไปห้องไว้เด้ ห้องให้ต่อ เอา คุณทีมงานนั่งอยู่เจ้าของบ่อยู่ครับ อยากขายอืดอยู่บ่นี่ครับบ่ได้ขอเบอร์ให้ได้พี่น้องเพราะว่าเจ้าของบ่อยู่ ตัวนี้ สิ่งกับแม่ลูกที่นี่ตุง เจ้าบาทเฮ้ยนี่ ขายไปล่ะ หมื่นหมื่นกลางๆตัวนี้เนาะ หมื่นกลางๆ พี่น้องมัน สวยแล้วพี่น้องครับมื้อนี้ก็ก็คือว่าคึกคืนอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าก็ถือว่า กะ กะ ต้องท่องคาถาคือว่าซื้อซื้อถูกซื้อถูกซื้อไวซื้อแพงซื้อเมื่อยครับ ราคานี่ราคาก็อยู่ในเกณฑ์คือเก่าครับบ่มีขยับเขยื้อนไปไส ครับมื้อนี้มันมันงัวมันเข้าหน่อยเพราะว่ามื้อนี้ฝนมันตกแล้วบัดทีนี้ก็ คอกผมจะไปเบิ่งคอกก่อนเมื่อวานงัวหลาย นี่งัวชุดนี้เขามาแต่เช้า
ถึงงัวมาแต่บ้านนี่
งัวบ้านเหี่ยวซื้อเต็มคอกแล้ว
นั่นละแต่งัว
ไปเบิ่งติล่ะ
มีแต่งัวมาแต่บ้านนี่
แม่นบ่
เมีย
เอาจะเบิ่งอย่างไรงัวมาในวันนี้
งัวมาแต่บ้านนี่ที่ก็งัวบ่ข่อยเนาะ
บ่ บ่แม่นทั้งพุ่นหมดแล้วได้ทั้งข้างหลังขายหมดแล้ว
เออแม่นอยู่นี่งัวยังมีแต่ซุ่มมาแต่บ้านนี่เลยนี่ มาลงแต่บ้านแต่เลี้ยง แม่นหมดเลย
มัน ตัวดำลายไปไหนตัวนี้
ตัวดำนี่ ว่าสิเอาหมื่นหนึ่ง
โอ้อ่านเป็นเหนือไปตัวนี้หมื่นเดียว อยากขายยากมื้อนี้พี่น้อง
ขายยากมื้อนี้ยากแฮง
ขายยากอยู่มื้อนี้เริ่มยากคือเก่าล่ะ
มื้อนี้ยากแฮง
ยากคือเก่าล่ะพี่น้อง
ยากแฮงกว่าทุกเที่ยว
เพราะว่ามัน มันหลายองค์ประกอบผมผมก็สิว่าบ่ได้หนึ่งเรื่องของ ฟ้าฝนนำแน่ เงินกับเงินกระเป๋าก็บ่มีคือเก่า
แม่น
สิออกพรรษาแล้วทีนี้ก็เขาชาวบ้านเตรียมเงินไปซื้อปุ๋ยไปวันวันเขา
แม่น
ง่ายๆเลยตอบคำถามง่ายๆเออพี่น้องที่มันขายยากคือมื้อคือว่าบางคนก็บ่อยาก แต่บางคนถ้าแม่นอยากใส่ปุ๋ยก็ต้องขายงัวเด้
ขายงัวใส่ปุ๋ย
ไปใส่ปุ๋ยอีกคือเก่าอีกแต่ว่ามันก็ขายถือคือเก่า ครับ เอา หมดล่ะ ก็เว้า ตัวนี้ของไผนี่ของอ้ายจริงๆ ของผู้ใดบ่ ของพ่อใหญ่พ่อใหญ่ลี่บ่ ของบ่หนึ่งบ่ พ่อใหญ่หนึ่งไปไสวะ ไปขายมั้ง พุ่นทีมงานผู้บัญชาการสูงสุดนั่งอยู่พุ่น หมดหมดเต็มเกิดหลายกระป๋องน่ะ
โอ้ยเพื่อนเพื่อนสิแล้วเป็นหลัง
เออน่ะราชบัลลังก์ <laughs> แสดงว่าตาลอยถือถือหลายกระป๋องไงหัวนั่นตะบาทอะไรตัวนี้ ตะบาท ขายแล้ว
หกพันห้าครับ
หมื่นห้าพันห้าโอ้แม่ลูกบ่ เดี๋ยว ประเทศนี้สิท้ายคลิปสุดท้ายเลยพี่น้องครับสิเพจงานน่ะผมจะง่วงแล้วว่าสิแปดโมงละ อย่าลืมเด้อพี่น้องปุ๋ยยังขายอยู่เด้อครับ <laughs> เอ้าตัวไหนมันคู่กันบ่ เสือก สามตัวตัวใดก็ ฮะ ลูกตัวใด โอ้อีแดงนี่ลูกตัวนี้ มือหนามือมือหาพันหา อีนั่นลูกตัวนั้นบ่ บ่มีลูก โอ้แม่สาวตัวนี้หลายปานไหน หกพันห้ากับหมื่นห้าพันห้ามันก็เป็นสองหมื่น สองหมื่นกว่าเนาะ สองหมื่นนิดๆแยกก็ได้แยกก็ได้ ปากเพิ่นร้อยเด้เพิ่นตาร้อยเด้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ลี่ <laughs> ได้หลายกระป๋อง สองหมื่นกว่าเด้อ นั่นหมานที่สังเกตพี่น้องถ้าแม่นนายฮ้อยเพิ่นกินเบียร์ป๋องแสดงว่าเพิ่นหมานเด้อ ได้ได้ตัวลงมานี่
บ่ได้ขาย
บ่ได้ขายมาเบิ่ง เออ หมื่นห้าพันห้ากับหกพันห้าหกพันเนาะ เดี๋ยวเนาะ เบอร์มาใส่ผมแล้วอุ้ย เบอร์เบอร์เบอร์ เลขเลข
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
สี่ห้าเก้าสองครับ
สี่ห้าเก้าสอง เครื่องใน โอ้ยใหญ่จักจะบาทเลยตัวนี้สองหมื่น ไปล่ะ โอ้มันจูงไปหลายเติบเลยมันจูงไปหลายเติบแห้งเลย เจ้าบ่าหนึ่งเขาต่ออะไรไปเดี๋ยวหนึ่ง โอ้ย มวนออกโลกแล้วเว้ย <laughs> ทายหนีน้อยทายยศไม่ห้อยกันผมหูมัดทุกคนเลยพี่น้องเมื่อเราคุยคุยหยอกคุยอะไรกันได้ล่ะ บางสนามนี่เขาไปบอกน้ำได้เด้ เขาหายได้พี่น้องไปหยอกเขาเล่นบ่ได้แต่ผมนี่หยอกได้คนเดียวเลย ทุกสนามผมจะหยอกได้ แต่บางสนามนี่ยังสนามบรรหันสนามบันบันซาดนี่ไปหยอกบ่ได้เห็นบ่ที่ไอ้เท่าเท่างอถือเวียนปัดกล้องนี้เลย ผมเตะแม่งเลยเลยผมน่ะ
โอ้ตอนนี้เราไปขึ้นเอง
การเออมันไก่ มักน้ำใจมันว่าเจ้าซื่อสัตย์แท้
ถ่ายไปถ่ายมากับมาหอดนะสนามมือเก่า
เดี๋ยวมันก็ร่วมไปอีก
สีแดงลายไปไหนนี่
หืม
สีแดงลายไปไหน
แปดพัน
หมดถึงหมดหมื่นเนาะ
บ่บ่บ่ถึงหมื่น
งัวปีหนึ่งเนี่ยมันหนามแก่อะไรได้ยังไงแปดพัน
แมนแมนแมน
ตามหัวแล้วตาม
เม็ดสามสิบกว่า
ทุ่มหน้าโยมเป็นสี่ละ
เบิ่งหนวดแล้วก็มาด้วยนะเอาเบอร์มาใส่ผมเร็ว เลขเลขเลข
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่ง
สามแปดเก้าศูนย์
สามแปดเก้าศูนย์
นี่มาสัมภาษณ์ผมแน่นี่แม่งามๆสวยๆนี่
ใส่
นี่
พึ่งมาที่เนี่ย
เออเบิ่งเอาโลดขาใหญ่ๆนี่
พึ่งลงจากเครื่องบ่
เออนี่เจ้าของเขาจับอยู่นี่สัมภาษณ์เลย ราคา
เอาบ่ผมสิบอกว่าราคาเท่าไหร่เอาบ่ให้ให้ผมบอกว่าจะเฝ้าเอาเด้
เออเอา
ตัวนี้เด้อพี่น้อง งัวเกือบชนปีแล้วเนี่ยยาวมันยาวได้เด้อ เออ เอาให้ผมผมห้องไอ้ห้องก่อนหมื่นหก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 
ห้องแปรเลย
ฮะ
ไปเลย
แม่น
สุดยอด
แม่นบ่
ครับนี่
มองนี่
คน
นี่ของแท้เลยเนี่ย
อ่าต่อได้เลยนี่
เห็นว่าห้องมองมองห้องหมื่นหกเมื่อกี้ถือว่า
ต่อได้อีก เฮือก
ราคานี่ผมผมทายจนหูราคามันพี่น้องเด้อ
เออเอา
งัวนี่ ชนปีเลยได้แม่สาว แม่สาวแข้งขาเม็ดสี่สิบ ห้องหมื่นหก
ครับเบิ่งเอา
มา บ่ไปถามกันก่อนนี่นี่บ่เทียมก่อนได้หมื่นหก
ครับผม
ถือบ่ล่ะ
ถูกต้องเลยนี่เออ
เอา ปาดเครื่องได้พี่น้องสูงเมตรสี่สิบกว่าๆบวกเครื่องได้หางกกหาง
พันกับหมื่นพัน
แม่มันไงดิ
แม่นบ่ได้มาแม่แม่มันเขาแยกไว้แล้วบ่
แม่ไงแม่ก็สีนี่ล่ะ นี่เด้เพิ่นไปซื้อมาบ่แม่นของ
บ่
เขาบ่ขายแม่มันม่านท้องไงแล้ว
โอ้ ก็ดีละดีบ่อย่ามาเลยแม่แม่นมัน โอ้แม่มันจ่ายลูกงามเนาะ หมื่นหกนี่ห้องได้พี่น้องหมื่นหกนี่ห้อง
เอาละมีใครสนใจ
เอาเบอร์มา
นั่นนั่นน้ำหัวหน้าผมเนี่ย
มาเร็วๆเอาเลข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 มาใส่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สี่หกสาม
สี่หกสาม
หนึ่งเจ็ดสองศูนย์
หนึ่งเจ็ดสองศูนย์เพิ่นห้องหมื่นหก แต่ว่าหมองขายนี่สิมียินยอนลงมาหน่อยนึง
มี
นี่บ่ได้บ่ได้ห้องบ่ได้ห้องพานนะพี่น้องนี่ห้องไว้ต่อ
<laughs> นั่นละ ห้องต่อ
เอ๊ะแม่นเนาะทีมงานทางใดทางราศีเฮาเนาะ
ราศีเฮาครับ
เอ๊ะคือเห็นไอ้เขียวครับแจ็คมาแล้วมันไป มา เพราะว่าทีมงานนี่ทั้งราศีสิอยู่ทั้งหัวสนาม
นี่ล่ะมันยืนงามยืนสั้นได้งัวแม่นยืน
ทีมราศีนี่เพิ่นเพิ่นสิมาตอนเช้าเพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้เช้ากว่าโลพี่เช้าเช้ากว่าโล ส่วนทีมงานอยู่ไกลๆเพิ่นสิมาแต่หมู่บ้านพี่น้องครับ
เบิ่งทรงมันยืนครับมันน่ะขาเหยียดขาตรงงาม
โอ้หมื่นหกนี่ห้องไว้ได้พี่น้องตัวนี้เด้อ
เออ
งัวมันเป็นสี่เหลี่ยมมันยาว
เออ รอบมึงตีล่ะ
ยาวมันยาว เอาโทรเอาเบอร์บัญชีพี่น้องครับผม
นั่นน่ะเบอร์มันให้
ใส่พ่อใหญ่หนวดเล็กโต
เหลือสี่เหลือสี่บ่ได้เลย มามาเขตร้อยเอ็ดบ่เป็นโอ้มาเขต สีเขตบ่คือ ขายแล้วขายแล้วบ่ได้ขายเลย
ตัวใดหรือตัวใดเนี่ย
อากลากอยู่นี่
ขาวจุนพูน
เอาอากลาก นอนครับ
แม่นอยู่พี่น้องงัวพ่อใหญ่หนวดเนี่ยเรามาแต่เสาอีหลีเพราะว่าถ้ามาว่านมันสิบ่แม่นสีนี่เด้ มันสิเป็นอีกสีหนึง <laughs>
โอ้ยห่าเอ้ย
เด้อ
ละหมื่นนะเนี่ยครบละหมื่น
ขันมาเมื่อวานมันจะบ่เป็นสีขาว มันเปลี่ยนสี
งัวสีขาวนี่ <laughs> เอ้า หมดนี่เท่าไหร่
ห่าเอ้ย
สีโตนี่โอ้คมละหมื่นบ่
ครบละหมื่นสองหมื่น
โคมละโคมละ โคมละหนึ่งหมื่นบาท โอ้ตัวนี้ตัวแม่เด้อแม่เมดบ่ แม่เมดเบิ่งเบิ่งตัวนี้ก่อน ผมทายงัวมันสิสิตัวม่วนตัวเด้ โอ้ตัวนี้ไทยแท้เด้นี่ ไทยแท้เพิ่งเห็นขาวๆเนาะ ปกติงัวไทยมันจะออกสีแดงๆเนาะเป็นงัวแดงแน่ขาวแน่พ่นแน่ตัวนี้ไทยแท้เลยพี่น้องขาวจั๊วจั๊วเลย ลูกขาวลูกกับแม่แต่ดึงมานี่เบิ่ง ลูกลูกงามอยู่พี่น้องคมละหมื่นเด้อทีมงานลุงหนวด นี่ก็แม่นตัวนี้ มีอยู่ มีอยู่สองคม เอา อยากไอ้โทรเอาอยากเอาโทรเอง ใส่ไฟใส่เบอร์ให้ผม
โอ้โห
มาลุงหนวดเบอร์มาใส่กันแล้ว เบอร์มาเนี่ย
ศูนย์เก้าสามสาม
ศูนย์เก้าสามสาม
สองสี่สาม
สองสี่สาม
เก้าสองสาม
เก้าสองสาม
ครับผม
ทีมงานลุงหนวด เมื่อยอีกเนาะเมื่อยอีกเนาะ ตัวนี้ขายไปที่เนาะเมื่อกี้เนาะ
ง่ายง่าย
ผม
ขายไปว่างหันดี
ขายที่ล่ะขายเอาไป มึงมีคนเมาเนาะ
ขายก็ชื่อไงไปอย่าง
โอ้ย โอ้ยมึงมันเหนียวเข้าไปเลยแต่ซอยมาติดจูบตัวละหมื่นเด้อพี่น้อง
บ่สวยบ่
ไผ ผมมาแต่ว่ารอบนึงแล้วตั้งแต่ควายมันไล่ตั้มกันน่ะผมหนีเลย
กล้วยอะไรตำได้ยินแต่ว่า
ตั้มกันดีๆตั้มตั้มอยู่หม้องนั้นน่ะผมถ่ายลง
ตามคนบ่ได้ตามคนบ่
ตั้มที่เนาะ บ่ตั้มก็ยิงยิงยาบ่ ยิงยาเลยเด้
พร้อมอยู่นี่เลยเนาะยาเนาะ
ยาอยู่บริษัทนี่เนี่ยมันอยู่นี่นี่ใกล้ๆหม้องนี้นี่
โทรมาเนาะ
เขา
แม่เหลือสิบห้าร้อย สองหมื่นสิบห้าร้อย
เฮ้ยตัวขายอะไรไปตัวนี้เฮ้ยเฮ้ย ตัวขายอะไรไปไหนนี่ ลืมตาแน่บ่น่ะเฮ้ย ต้นตัวขายอะไรไปไหนเฮ้ย
ตอนนี้ขายขายจะลูกมัน
นี่ รู้มันหลายไปไหน หมื่นเดียวผมเบียดซื้อ แม่เหลือแม่เหลือเท่าไหร่
เลือกซื้อ
เอาเบอร์
เหลืออยู่หมื่นสิบห้าร้อยโทษโทษโทษครับ
ไปเลยพี่น้องครับ หมื่นเดียว
ขายเรื่องกันบ่
<laughs>
ครับครับเดี๋ยว
ต้นจังบาทไอ้ต้นนี้
เป็นคู่ครับ
เท่าไหร่
ตัวละ หมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นเท่าไหร่
หมื่น ขายของคู่กันเจ๊ตีมาเท่าไรสามตัว
สามตัวเท่าไหร่ โอ้ไปขายไปโอ้ไปเบียดมาเลยพี่น้องยังสิ สามตัว ขึ้นบักแก๊กไปบัก ไอ้ จอด สามตัวเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องครับ ยกแพ็ค ต้นเมเนาะ ถือตัวละหมื่นกว่าบาทก็แสดงว่า ห้องให้ประมาณหมื่นตัวละประมาณหมื่น ตัวนี้หมื่นหกพันห้าตัวนี้ก็สิประมาณหมื่นหน่อยลงมาหน่อยนึงตัวนั้นมันแก่แล้ว ตัวนี้หมื่นหกพันห้าขายไปแล้ว อู้ยวุ่นวายแห้งบัดนี้พี่น้องครับ ขายยากตัวตลาดนี้ หมื่นหกพันห้าตอนนั้นก็สิประมาณหมื่นหมื่นสี่กับหมื่นสามร้อยลงมาหน่อยหนึ่งสามตัวมันขายตัวละหมื่นกว่าไปล่ะ พูดโอ้ยากยากอีหลีเด้อ เอาหูราคามาเลยพี่น้องครับ เล่แม่ลูกว่าตัวนี้วะ เท่าไรเลยตัวนี้คู่นี่ แม่ลูกลูกแม่สองตัวสองหมื่น แม่ลูกลูกแม่ นี่ก็ขายเรานี่ จักบาทพอตัวใด
หมื่นสอง ลงเวียดนาม
โอ้ยตายเลยมันเอาเอาไปหมดเลยวะ หมื่นสองไปล่ะพี่น้องครับ มีแต่ช่วงงามๆเนาะ
ปุ๋ยนี่แหละ
เอา เขาขายเลยพี่น้องเดี๋ยว เบิ่งหลายตอนเนี่ยผมสิพยายามถ่ายให้มันในหลายตอนนะ